สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาแพ็คของแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปแพ็คพัสดุมาประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะ ก็กลับมาแล้วนะ กลัวแบบคิดถึงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทัวร์ออเดอร์กันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชี่เนาะ แล้วก็พิเศษมากๆนะคะสำหรับคนที่สั่ง ในวันนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะแถมไปเรื่อยๆจนกว่าของแถมมันจะหมดนะคะ ก็จะได้เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์เนาะ ก็นี่นะคะ ออเดอร์ก็คือแซ่บมากนะ อันนี้จะเป็นบราวนี่สองบราวนี่สองนะคะ แล้วก็อันนี้บราวนี่ห้าแบบน่ารักกรุบกริบนะคะ ก็ตอนนี้บราวนี่เหลือไม่ถึงสิบชิ้นแล้วนะ ใครสนใจรีบสั่งได้เลยนะคะ พัสดุแรกนะคะเป็นของคุณธนงศักดิ์นะ จากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อันนี้ส่งแบบลงทะเบียน ก็ของที่สั่งนะคะจะเป็นน้องบราวนี่นะคะ ทั้งหมดห้าชิ้นเลยนะคะ ก็ ตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะสำหรับคนที่สั่งบราวนี่นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าน้องจะแตกน้องจะเละเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะห่อ bubble wrap ตัวนี้ไปให้อีกทีหนึ่งนะคะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณจิรชยานะคะ จากจังหวัดนครศรีธรรมราช อันนี้ก็จะเป็นน้องบราวนี่นะคะ ทั้งหมดห้าชิ้นเหมือนกันนะ ก็อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณสโรชานะคะ จากจังหวัดชลบุรี อันนี้ก็จะเป็นน้อง สับปะรดนะคะของไอบูมหนึ่งชิ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณพัทยานะคะ จากจังหวัด ศรีสะเกษเนาะ อันนี้ของที่สั่งนะคะจะมีเป็น น้องแกะสีเขียวหนึ่งชิ้นนะคะ แบบอ้วนมาก แล้วก็มีเป็นตัวนี้เป็นแม่มดนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะเป็นของคุณเพชรดารัตน์นะคะ จากจังหวัดสระบุรีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจสกุชี่นะ แล้วก็จะเป็นตัว โปเกบีนนะคะหนึ่งชิ้น เป็นบราวนี่สองชิ้นนะคะ อันนี้เราแพ็คให้อย่างดีเลยนะ แล้วก็นี้เป็นของแถมนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณทิตาลีจากจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะจะเป็นโตเกียวหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจของน้องนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสติกเกอร์นะคะ ทั้งหมดสองแพ็คนะ อันนี้ก็คือแบบน่ารักมากๆเลย ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นบราวนี่สองชิ้นเนาะ แน่นหนามาก เหมือนแบบห่อระเบิด ต่อมานะคะนี้จะเป็นลูกเบสบอล ก็ตัวนี้เป็นของแถมนะคะ พัสดุสุดท้ายนะคะเป็นของเด็กหญิงพาลวีนะคะ จากจังหวัดขอนแก่นนะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของแถมเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นถุงซิปล็อกทั้งหมดสิบซองนะ เอ้ยเก้าซองนะคะ ก็คือสั่งเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ทั้งหมดสิบชุดนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยอันนั่นแหละทุกคน นี่นะคะ เราก็เลยให้เป็นกล่องแบบนี้ไปเลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แบบได้แบบไม่ซ้ำแบบเลยนะ ให้เป็นกล่องไปเลย ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะห่อ bubble wrap ตัวนี้กันกระแทกให้อีกทีนึงนะคะ เพราะว่าน้องไม่สามารถใส่กล่องได้เนาะ ก็เราก็เลยใส่เป็นซองแบบนี้ไปนะคะ ก็อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันจะมีสองออเดอร์ที่เราแพ็คไปก่อนแล้วนะคะ ออเดอร์นี้ก็คือจะเป็นซองสุ่มสกุชี่นะคะสิบซองนะคะ แล้วก็มีเป็นสกุชี่อีกนะ อันนี้นะคะ แพ็คไปก่อนหน้านี้แล้วนะ เดี๋ยวจะปิดติดเทปอันที่มันเป็นสีๆอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าติดอันใสๆก่อน เพราะว่ากลัวกาวมันไม่แน่นเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ นี่เป็นสกุชี่นะคะ อันนี้คือเราแพ็คไปก่อนแล้วนะคะ